เออ เอายังลูกพร้อมยัง พร้อมยังครับ กินแตงโมกันอืมอ่ะ เนี่ย อ่ะครับ กิน ชิม อ่า อร่อยไหม อ๋อ อร่อยไหม อือหือ อร่อยไหมลูก หืม ชอบไหมชอบไหมอันนี้คือแตงโมลูก อือหือ เคี้ยวก่อนนะลูกเคี้ยวก่อน เก่งมากเลย นี่ค่ะ ชิมนะชิมค่ะอันนี้แตงโมลูก <laughs> กินแล้วก็คายออกอะลูกเออดูดแค่น้ำมันก็พอนะลูกนะ ทำไมต้องถอนหายใจ อืม กินกินอันนั้นให้หมดก่อนลูกกินอันนั้นให้หมดก่อน
นมมันมาพายเรืออยู่นี่ทุกอาทิตย์ เริ่มมามันเริ่มมาอาทิตย์แล้ว อาทิตย์นึงมามาอีกมาทุกอาทิตย์ มันพายเรืออยู่เลขตัวนี้แหละ
ถนนมันไม่เรียบเหมือนถนนลูกรังนี่แหละ ตื่นเลยบิลลี่ตื่นเลย
โอ้ว้าว
มีที่จอดรถหรือเปล่า
นี่
เขามาเล่นน้ำล่องล่องเรือกันมั้งเนาะ
เนี่ย ย่างเล่นพาหมาย่างเล่นคนลูกย่างเล่น
เดินเล่น พวกน้องขี่จักรยานมาอย่างเงี้ย
ตื่นแล้วบ่ลูก เริ่ม
พอตื่นรับต่อ
โอเค
นี่ก็พาเบลลี่มาเดินเล่นนะคะอีกอีกสวนหนึ่งนะคะ เป็ดว่ายน้ำมีแม่น้ำกว้างใหญ่มาก ถึงฝั่งนู้นก็มีนะคะ ค่ะ หาผักเสี้ยนป่าไม่มีเลยนะคะที่แคนาดา
ที่ไม่ใช่ที่แคนา
ยังหาไม่เจอ
ที่แอดมินตันเซ็งเซ็งแอลเบิร์ต
ที่แอดมินตันนะ ที่เซงแอลเบิร์ตพี่ติ๋มยังหาไม่เจอเลยจะพยายามหาผักเสี้ยนนะคะ หญ้ายังแห้งแล้งอยู่เลยค่ะ ที่เซงแอลเบิร์ตนะ
อืม
นี่นะคะผู้ผู้ร่วมทริปหลับแล้วค่ะ เสียงนก
แบบนี้ มันบอกมันมันบ่ฮู้จัก มันหาบ่ฮู้จัก
นี่นะคะมาอีกที่หนึ่ง อยู่ห่างบ้านเราประมาณห้านาทีเนาะ
อือฮึ
มา
เนี่ยนกป่า
ไหน
เป็ดเนี่ยเป็ดนี่
อ๋อป้ายเนี่ยเหรอน้องก็มองหาของจริง
อืม <laughs>
มีที่ให้นั่งพักผ่อน คนก็มาเที่ยวกันเยอะอยู่นะคะตอนเย็นเขาก็พายเรือเล่นกันเนาะพี่เบนเนาะ
อืม คือมันมันกว้างกว่าน้ำโขง
อ่า
ไปนี่นี่
รถเข็นล่ะให้พ่อยกบ่
ได้อ่าน ตายเลยกู
<laughs> เอามันเป็นพื้นปูน
อืมสะพานปูน
กลับแล้วนะคะ ไม่ได้อะไรเลยมีแต่ป่าแห้งแล้งนะ
โอ้ยหิมะก็ละลาย
<laughs> หิมะเพิ่งจะหมด ยุงเยอะมากเนาะ
อืม กูบ่ฉีดยาได้แถวนี้นะ ธรรมชาติเลย ฉีดยาสัตว์มันตายนี่